สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับมาส่องพระกับเซียนพระครับวันนี้พระดังๆขลังๆมาให้ส่องครับ
นี่ทับดีแล้วนี่ก็จะมาสร้างปีใดพวก
อ๋อบ่เห็นเลย
โสธร 80ตร80ประวัติศาสตร์
กรมตำรวจไหม
เซียนส่องพระครับ
ตำรวจ
ดูลายเส้นลาย เราสังเกตอะไรครับที่ดูเลยดูลายใช่ไหมดูลาย ดูลายดูอะไร ท่านเซียน
ดูไล่ดูเนื้อดูพิมพ์
โอ้ลายเนื้อพิมพ์นะ
ตำหนิ
ตำนี้ อะไรเท็จอะไรไม่เท็จนะฮะ
อะไรมี
แท้ทั้งนั้นอ่ะเนาะ
แท้มี
พระแท้ๆนั่นว่ารูปพระ แต่ว่าจะถูกใจเซียนหรือเปล่า จะถูกใจเซียนก็อยู่ที่ เสน่ห์เนาะ
ความพอใจ
ก็ความพอใจความพอใจ ถ้าพอใจเท่าไรเท่ากัน นี่นะ
แลกกันได้
แลกกันได้นะครับ องค์นี้ในเป็น พระอะไรครับองค์นี้องค์นี้
นี่บ่
ครับ
ลีลาเม็ดข้าง
ลีลา
เม็ดข้าง
เม็ดข้าง
นี่กูมหาวัน
กุมหาวัน สุดยอดนะครับ
นี่หูยาน
หูยาน
อันนี้พระ มเหสวน
มเหสวน
พระคาราบาว
คาราบาวก็มีเหรอ
เอาคาราบาวชอบใส่
<laughs>
อันนี้ยอดขุนพล
ยอดขุนพล
แม่นบอก
พระยอดขุนพล
ยอดขุนพล อันนี้กูนาดูน
กุนาดูนโอ้อยากดูกุนาดูน
นาดูนนาดูน
ระดับพระกุนี่ กุนาดูนดูชัดๆครับ
อันนี้ พระอินเดียนี่
อันนี้นาดูน พระอินเดียก็พระพุทธเจ้าเนี่ยพระอินเดีย
ได้มาจากประเทศอินเดีย
อินเดีย ครับสุดยอดเลยนะ
อินเดีย
ยอดครับ นี่ครับ พระที่เซียนพระชอบ นะพระที่มีพุทธานุภาพ พุทธคุณ มากมาย
เข้มแข็ง
เข้มแข็ง
รอดปลอดภัยเดินทาง
ได้ รอดปลอดภัยนะ เมื่อได้พกพาแคล้วคลาดรอดปลอดภัยเดินทาง
แคล้วคลาด
ร่ำรวยตลอดมั่งมีตลอดใช่ไหมฮะ
มั่งมี
ครับ
ถ้าใครพกหลวงพ่อทวดหลวงพ่อทวดไม่สวดก็ขลัง
โอ้โหหลวงพ่อทวดไม่สวดข้อขลัง
ไม่สวดก็ขลัง คือ พระดีในตัวไง
เดี๋ยวนี้มีหลวงพ่อทวดแล้วครับเนี่ย ไหนครับหลวงพ่อทวดครับ
หลวงพ่อทวดเขาแลกไปแล้ว
ไหนเอาไปแล้วเหรอโอ้หลวงพ่อทวดท่านเสด็จไปแล้ว กับเกจิ
เอา
กำลังมาศึกษาเกจินะฮะจาก
หลวงปู่ทวด
เซียนพระนะครับ
นี่หลวงปู่ทวดอาจารย์
หลวงปู่ทวดมาหลวงปู่ทวดเป็นไงหลวงปู่ทวด
หลวงปู่ทวดเนี่ยทวด
หลวงปู่ทวดโอ้ นี่องค์เล็กๆนะ
รูปหล่อรูปหล่อ
รูปหล่อรูปหล่อรูปเหมือน
รูปหล่อรูปเหมือน ปู่ทวด
หลวงพ่อทวดหลวงปู่ทวดหลวงปู่ทวด ครับหลวงปู่ทวด
ไม่สวดก็ขัง
หลวงปู่ทวดไม่สวดก็ขลัง
เพราะ
สุดยอดครับ
ไม่เป็นพระ
สายเซียนพระก็
<laughs> นิรันดร์อันตราย ใส่ของปลอมก็รอดได้
โอ้
<coughs> ไม่ปลุกเสก
แสดงว่าขอเป็นรูปพระ
ขอให้เป็นรูปพระ หลวงปู่ทวดไม่สวดก็ขัง
ครับ ครับ
พระปลอมรอดมาหลายคนแล้ว
โอ้แสดงว่า
เป็นพระปลอมแต่ รุนรถชนไม่เป็นไรหลวงปู่ทวด
ปลอมหมายถึงว่าทำขึ้นใหม่นะไม่ใช่ปลอมเก๊นะทำขึ้นใหม่
ทำขึ้นใหม่ ศักดิ์สิทธิ์
ได้รับการปลุกเสกได้รับการปลุกเสกก็จะขลังขึ้นมาเนาะ เป็นไปได้
อันนี้อะไรนะอาจารย์ อาจารย์ศรี นี่อะไรนะนี่ นี่เขาว่าอะไรพระอะไรนะ
เมตตาโทษครับนางกวัก
มาดูที่
น้องกวักหลวงพ่อเลย
เอานางกวักมาดูที่นางกวักนางกวัก
น้องกวักน้องกวัก
นางกวักมหาเสน่ห์นะนี่พระนางกวัก
ไม่รู้พระหลวงพ่ออะไรจำไม่ได้
ก็ดูชัดๆเลยครับเดี๋ยวพี่น้องดูชัดๆครับ พี่น้องมาดูอ้าวนี่ผิดตาตัวนี้
ปิดตา
ตานางกวัก โอเคครับ ขอบคุณมากครับ
ครับผม